Winter nights, we walk on all alone together. Winter night, it make you wonder why you care.
รายการผีเสื้อเดินทางจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวยังกรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลีที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน พบกับน้ำพุเทรวีที่มีความเชื่อว่า หากใครได้มาโยนเหรียญลงไปแล้วจะได้มาเยือนกรุงโรมอีกครั้ง โรมันฟอรัม หลักฐานของความเจริญของโลกเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน จัตุรัสนาโวนาจากสนามแข่งม้ามาสู่จัตุรัสที่มีน้ำพุที่โด่งดัง ทั้งหมดนี้พบกันได้ในรายการผีเสื้อเดินทาง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Media News แล้วพบกันให้ได้นะคะ
เสื้อเดินทางจะพาคุณไป พบสิ่งใหม่ๆไม่มีใครเห็น